สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รัก วันนี้ ได้เห็นต้นตาล เป็นภาพต้นตาลก็เลยคิดถึงสิ่งที่เคยคิด มาตั้งแต่เด็ก เพราะเคยปลูกตาล ให้คนหัวเราะเล่นทั้งหมู่บ้านว่ามันปลูกตาลแล้วมันเมื่อไหร่จะได้กิน แต่ก็มาคิดถึงว่าตาลเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างอาภัพ มันเกิดขึ้นมาเอง โดยไม่เคยมีใคร รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เลย จะแล้งยังไงตาลก็ยังอยู่ ฝนตก เฉอะแฉะน้ำท่วมยังไงตาลก็ยังอยู่ ตาลก็เจริญเติบโต เมื่อโตแล้วก็จำได้ว่า ใบตาลนั่นแหละครับ ตัดลงไปมุงกระท่อมนา กันแดดกันฝน ในให้แก่ชาวนา แล้วก็เมื่อตาลมีลูกตาล ลูกหล่นมาลูกสุกหล่นมาก็เอาไปทำขนมตาล หรือถ้าเป็นลูกกินรอนตาลก็ตัดเป็นตะไลลงมากินเป็นรอนตาล หรือไม่ก็ถ้าเป็นตาลตัวผู้ ก็ทำผวยตาลตัวผู้นั่นแหละทำเป็นน้ำตาล น้ำตาล ทั้งน้ำตาลหวาน หรือไม่ก็เคี่ยวมาเป็นน้ำตาลตะโนด เป็นน้ำตาลที่ที่ ไม่ต้องแห้งนะ เป็นน้ำตาลเหมือนน้ำผึ้งเลยครับก็อร่อย กิน กับข้าวเหนียวกินกับอะไรก็ได้ก็อร่อยหรือเป็นน้ำตาลที่มาโรยตากให้แห้งเป็นเป็นแผ่น เก็บไว้กิน แล้วลูกตาลทำขนมตาล ก็ กินกันมาเป็นเวลานมนานกาเล นอกจากนั้นก็ยังเห็นเอา ต้นตาลที่ต้นมันใหญ่แล้วแก่แล้วมันสูงแล้วเอาลูกไม่ไหวก็ขุด ต้นตาลมาทำเรืออีโปงบ้าง เอาตัดต้นตาลมาทำเครื่อง อใช้ไม้สอยต่างๆ เช่นทำไม้สำหรับทำ กั้น เฟียมยุ่งข้าวอะไรอะไรเหล่านี้ ตาลที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลปรากฏว่าตาลที่เอามาทุกวันนี้เขาเอามาทำตรง นะปลูกบ้านตาลเอาเอาตาลมาผ่าทำตรงสายกบให้ดีมอดไม่กิน นี่คือประโยชน์ของตาล เคยคิดว่าถ้ามีโอกาสที่จะลองทำดูว่า มีที่สักสองไร่ปลูกตาล และก็มีที่สักสองไร่ปลูกมะพร้าว ทำร่องเหมือนกันปลูกจำนวนเท่ากัน แล้วบำรุงเหมือนกัน จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการปลูกตาล ที่จะให้ประโยชน์ เต็มที่แล้วก็จะทำการวิจัยว่าระหว่างตาลกับมะพร้าวเนี่ยอะไรให้ประโยชน์มากกว่ากัน นะครับวันนี้พูดถึงเรื่องตาลก็ขอฝากไว้ว่า ใครจะเอาความคิดนี้ลองไปปลูกตาลกับมะพร้าวดูสิครับว่าอะไรให้ประโยชน์มากกว่ากัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ